เห็ดมันปู เห็ดกามปู อู้งามคือดอกไม้เลย สวัสดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel มาเก็บเห็ดคือเก่าจ้า เห็นแล้วพี่น้องดอกเล็กเห็ดมันของเฮา นี่ เห็ดหน้าเขียว สวยสวยจ้า โอ้ย ดอกนี่แบบงามพี่น้อง สวย งามค่ะ เป็นงานแล้วพอเห็ด มันเปื่อยพี่น้องเมื่อคืนฝนตก บ่เห็น คือบ่เห็นละบานห่างๆเด้อบาน เออ นี่เขาเจ้าล่มไว้เห็ดอิหยังก็บ่รู้ คือบ่มีเห็ด เออ ถือฝนเมื่อคืนนี่เห็ดบ่เกิดเลย เฒ่าบ่นี่ โอ้ เมื่อนำใดบ่นี่ มีเห็ดหรือหยังสีส้มๆ เห็ดอะไรหรือ เห็ดหาดพี่น้อง เห็นเห็ดหยังแน่
เฮ็ดปวกดอกเดียวอยู่นี่สองดอก
เนี่ย
บาน ได้รังได้บ่ได้
เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดอยู่ไสล่ะพี่น้อง ชมป่าชมดงไปก่อนเด้อ บ่เห็นเห็ด นี่เป็นได เห็ดกอ เห็ดกอ มาลุ้นกันพี่น้อง เขาสิได้พ่อออมบ่มื้อนี้ เห็ดอะไร เห็ด เห็ดดิน เห็ดดิน พี่น้องเบิ่งเห็ดไข่มัน ว่าคือนอนท้าซั่นว่านอนกินขาเพิ่น ดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ โอ้ย กำลังเป็นตาหัก หอมหอมหอม เห็ดไข่โพน เอาไปป่นจะเป็นแซ่บ เฮ้ย เห็นเห็ดหยังยะ ปวกเก็บปลวก ดอกไม้แท้พี่น้อง ล้างได้บ่นี่ อืมดอกนี้เมื่อนำบ่ได้ละ ได้สองดอก เห็ดไตนก บ้านแม่โอยเอิ้นเห็ดไตนก สองดอก เห็ดอะไรนี่พี่น้อง โอ้เห็ดผึ้ง ความงาม ชื่อ เห็ดอืดอืด สิได้พอแกงอยู่บ่ คนหลายกว่าเห็ดพี่น้อง เห็ดป่า ดอกงามงามอันนี้เห็ดข่า เก็บไปให้ เอาไปนึ่งแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องตำตำแจ่วส้มๆซะละ ส้มๆนัวๆบัดนี้โอ้แซ่บคักดอกแขนอันตันดีขนาดเลย บรรยากาศป่า ป่าก็เป็นตาเห็ดเกิดดี ดีแต่ว่า มันเกิดบ่ทันคนบ่จักผู้ไต่บ่จักผู้หายามกลางวัน ค่ะ สวยๆ ใส่มานำก้นได้เห็ดหยัง
โอ้ยบ่เฮ็ดอีหยัง
ป้าพันธุ์บ่ได้มานำเฮาแม่นบ่
ท่านเขาโรงงาน
ป้าพันธุ์ไปทำงานแล้ว
งามแท้
ไป เอาเห็ดไตโนคืองามแท้หนู
นี่นี่นี่เฮ็ดอีหยังนี่เขาเจ้าหนูเห็นเขาเจ้าเคลียร์เอาเคลียร์เอา
ไส เออเห็ดผึ้งอันนั้น
อ๋อนี่เขาเจ้าเคลียร์เอาแตกเบิดอ่ะ
บ่
หนูเห็นดอกน้อยมันหรอกอ่ะ
อ๋อเออนี่ล่ะเห็ดอันมันกำลังออก
อันนี้งามเนาะ
อืม นี่แหละไปเดี๋ยวเราสิไปตามล่าหาเห็ดนี่ล่ะ คือบ่มีเห็ดล่ะพี่น้องเห็ดไปไส เป็นตาเกิดดีคัก อะไรคุณป้า ไหน
เฮ็ดแนวเฮ็ดใส่ในกระตาเบิดเด้เอาบ่เอาก็เก็บใส่ตาคือกัน
เอาเบิดแม่นบ่
เฮ็ดหาด เอาเฮ็ดไข่นี่ก็ได้อยู่ตัวละ
เออก็จั่งว่าอยากมาเบิ่ง
เออ
นี่อยากมาเบิ่งป่านี่ มันเอาบ่ได้นั่นสามสี่ดอกพู้นปะนิด
บ่
มันถูกฝนมันมันมันนอนลงเลยนั่น ป๊าดลายลายลาย <laughs> พู้นน่ะ
ออกดอกเดียว มามันจะไม่มูบ่แค่นั้นแหละ มืดปานนี้ยังบ่เห็นดอกดอกดอกเดียวก็ได้
หมู่เพิ่นคือเห็นเห็ด
หน้าแรกมันเห็นหน้าแรก
ปวกดอกเดียวก็นอนท่า
ไปมันก็บ่ไปนะไปดอก เออถ้ามาไปก็
โอ้งาม มันมันอยู่ริมทางนี่บ่ฮึ ได้เห็ด
ล่างได้บ่
น้องแนมเห็นเห็ดปวกดอก โอ้ยแบบงาม
นี่เฮ็ด
เฮ็ดฮะ เฮ็ดไตนกอยู่บ่
ขาแดง บ่บ่แก่กว่าแก่ดำ
พี่น้อง มางามแท้เห็ดบ่กินนั่น ไปเบิ่งเห็ดงามน้ำยา ไตยาเสียมพอเห็ดกอใหญ่ปุ้ย
คนมันหมาน
เบิ่งเบิ่ง อุ้ยมันบานเอาเอาเลยยา
นี่ดอกนึงเนี่ย
เอา
กูเหลียวหาอยู่หาหมูอยู่เนี่ย
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะยายปีกก็ได้ทั้งพุ่น หาเมนูนั่นเมนูพ่ออีกแล้วบ่
ย่างเอาสิดอกนึงเด้
เห็ดมันเห็ดมันปูพี่น้อง มันปูเห็ดกามปู อู้งามคือดอกไม้เลย
กระปูเหลืองแหมบ่อือแซ่บบ่ของกระปูเหลืองโอ้โหเราไม่อยากรู้ว่าเอาบ่เดียว
<laughs> ชุมนุมกันละพี่น้องมาเบิ่ง พากันบ่ได้เฮ็ดกับพากันย่าง จุ่มกันอยู่บ้าน ต้นหนึงพี่น้อง ไปแล้ว เบิกกระตาเฮา เบิ่งผลงาน
นี่
เออ
อันนี้ของแม่อุ๋ยเด้
นั่นล่ะเขาเจ้าเคลียร์เอาอันนี้ล่ะ
นี่
ป้า
น่าได้หลายเติบ
คนสิออก
พาซองตา
ลองทาง
เก็บผักพร้อม นี่ของปานิดปานิดเด็กเฮ็ดปวกอันนั้นหลายเนาะ
ปวกหยัง
ปวกดอกเดียวพูนอีกสองพูด
ได้ใจ
พี่ได้อีกตาหนึงโอ้ย
โอ้ยอีกตาหนึ่งอยู่พุ่น
อีกตาหนึงบ่ทันไปเขา
เออ
เฮ็ดผึ่ง
ไปคลิปนี้ซ้ำนี่ละจ้า คลิปนี้หมานหน่อยๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ